โอเค มาดูคร่าวๆแล้วกันนะ จริงๆทุกคนก็อ่านมาแล้วแหละ แต่ก็มาดูกันอีกรอบนะครับ passive มันเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดชิบหายนะครับ เพิ่มนะครับ stack พื้นฐานพวกพ้องเผ่าไม่ระบุ สี่เปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ คือเพิ่ม stack พื้นฐานไม่พอนะครับ ยังเพิ่มพลังโจมตีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มสองอย่างเลยเว้ย ต่อพวกพ้องในสนามหนึ่งคนนะครับ มันทำให้ตัวมันเองเนี่ย เป็นตัวที่ boost damage ค่อนข้างค่อนข้างสูงแล้วนะ และตัวมันเองนะครับ จะได้รับ damage นะครับ จากการใช้ skill ในศัตรูไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งทำให้มันเนี่ยเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วแหละ อันนี้ก็มีตั้งแต่ เอ่อ มีตั้งแต่รอบก่อนแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากพวกพ้องเผ่าไม่ระบุใช้ skill เนี่ย จะเพิ่ม damage critical ตนเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ทับซ้อนกันสูงสุด สาม รอบนะ ก็ passive โหดนะครับ ย้ำว่า passive โหดจริงๆนะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้นะ เอส อาร์ ของมันเนี่ย ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้มันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ซึ่งจะเพิ่มต่อเมื่อมันนะครับ ใช้ skill ที่ติด effect debuff ใส่ศัตรูเนาะ นั่นแหละทำให้ skill มันโคตรแรง <laughs> เพอแสงหน้าเปิดไหมครับ เพอแสงหน้าเปิดอยู่ครับ มิลีน่าจะไปยากเพราะตัวระบุมันเก่งเกินไปนะครับ อวยพรให้ผมไม่การันตีนะครับ ได้ครับผมขอให้การันตีนะครับนะ ใช้เมอร์ลินน้องเฮลซับนอกนะครับ แก๊งของเพอร์นับไหมครับ แต่ว่าอาชาแต่ไม่ใช่พวกแรนะครับ แก๊งไม่แน่ใจเหมือนกัน รีวิวตัวใหม่มาไม่ทันนะครับ อ่ะโอเคมาไป ตัวใหม่ เอ่อ เจ้าตัว เจ้าตัวใหม่ ค่อนข้างเป็นตัว passive ดีครับ แต่ว่ามัน มันเฉพาะกลุ่มหน่อย มันเฉพาะกลุ่มกับสี่จตุรัสอาชาครับ ซึ่งเป็นตัวลงทุนระยะยาวแล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ไอ้สี่วิบัติเนี่ย มันมีตัวละครค่อนข้างน้อยนะครับ <coughs> เมอร์ลินยากไหมครับ เมอร์ลินยากคืออะไรอ่ะ อ่ะ มา โอเค เมอร์ลินโชว์ไปลูก เมอร์ลินติดเชื้อไปหนึ่งที โอ้ บ้าน่ะ โอ้ยเก็บหมด <laughs> ประเด็นคือสีวิบัติมีแค่สี่ตัวไงวิบัติของจริงนะครับ ใช่ สำหรับคนที่มาไม่ทันรีวิวตัวใหม่นะครับ คือตัวมันดีนะ แต่ว่า แต่ว่ามันเล่นได้เฉพาะกลุ่มก็คือสีวิบัตินึกออกไหม พอมันเล่นได้เฉพาะกลุ่มก็คือสีวิบัติเนี่ยทำให้ตัวละครที่เลือกเล่นกับมันน้อยนะครับ ซึ่งก็ ก็ ก็นับว่าเป็นตัวลงทุนระยะยาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ตัวที่เป็นเอก เอก เอกลักษณ์วิบัติเนี่ยก็จะเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละ ก็ ก็รอดูก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากเปิดก็เปิดก็ได้นะ เมอร์ลินในแอนเอาตัวไหนขึ้นในมาดีครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเมอร์ลินค่อนข้างโหด <laughs> โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ยรอ collab หน้านะครับ ขอไม่ระบุอีกนะครับจำมาเสริมมิลินเนี่ย <laughs> โอ้ยแล้วเจอทีมมิลินเหมือนกันบะโถเอ้ยเจอทีมมิลินบวกกับ โอ้ทักทายด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเปิดมาถึงนะครับพลังโจมตีก็ห้าหมื่นเลยนะด้วยความที่ passive มันสามารถซับของไม่ระบุแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีได้นะครับนะและนะครับมิลินก็พลังโจมตีห้าหมื่นแปดไปเลยโอ้โหเยอะจัดซึ่งทีมนี้เล่นง่ายๆมากคุณ skill หมู่ไปเลยนะสาม skill หมู่นะครับก็น่าจะเก็บฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับนะ
エレクトロスフィア。
แล้วก็ติดเชื้อของเมอร์ลินไปโอ้แรงจังวะโอ้ยแรงแรงมากเฮ้ยบ้าน่ะยี่โคตรแรง skill หมู่แรงมากคือ skill หมู่อ่ะมันแรงไม่แปลกใจเว้ยแต่ผมไม่คิดมันจะแรงขนาดนี้เว้ยเพราะว่า skill หมู่มันจะได้ support มาจาก เอช อาร์ ด้วย เอช อาร์ ก็มันจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเวลาเราตีติดแบบตีติดตีติด debuff อ่ะนึกออกไหมแรงมากต้องไปลองแต่ยังปั้นอุปกรณ์ไม่เสร็จเลยนะครับเมอร์นะครับเมอร์ลินโจมตีคีใช่ไหมครับผมเมอร์ลินผมใส่โจมตีคีครับผมเพราะว่าเมอร์ลินมันมี cap เลือดอยู่แล้วมันเอาตัวเองรอดอยู่แล้วครับแต่ถ้าใครอยากเน้นซีซีก็ใส่เลือดไปก็ได้นะเพราะว่าเมอร์ลินมันมีหลายเวอร์ชันนะครับนะแต่ว่าส่วนตัวใส่โจมคีครับ
これはどうだ。
โอ้แรง <laughs> บ้าน่ะโอ้ล้านสามเลยเก่งครับเมอร์ลินเก่ง
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
One Turn Kill กลับมาแล้วเมื่อวานไม่รู้ใครบอกอย่าไปหวัง LR มาก <laughs> เฮ้ยโอ้มึงเล่นกูอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนี่ยคือไม่ว่าตัวอะไรจะมาไม่ว่ามันจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายคุณก็จะมาแพ้ทีมแบบเนี้ย <laughs> เนี่ยจะมาแพ้ทีมแบบเนี้ยแล้วถามว่าทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ปั่นๆมันไป
これはどうだ。
โอ้โหแรงแรงนะผมว่าแรงมากนะ
エレクトロスフィア。
แล้วคือมีตัดเลือดอะโกงไปพี่ชายใช่มันมีตัดเลือดมันเลยโกงมากอยู่นะ ด้วยความที่มันตัดเลือดนั่นแหละแต่ว่า นั่นแหละไม่ว่าจะโกงแค่ไหนมึงต้องแพ้ทีมเนี่ย <laughs> มึงต้องแพ้ทีมไอ้เนี่ยทีมทีมฟาวดินเนี่ยแพ้อยู่ดี สี่แสนกับสองแสนเลยจะเชื่อใช่อยากให้เจอแก๊งไมเอลมืดอยากรู้ว่าสู้ไหวไหมครับไม่ต้องถึงไมเอลมืดหรอกถึงฟาวดินพอจบ <laughs> ถึงฟาวดินกูหยุดให้เลย มันต้องใส่เน้นซีซีพลังจะได้เปิดก่อนใน
行きましょう、メリオダス。
arena พลังมากกว่าอะไรนะพลังมากกว่าหลักหน่วย อ๋อ Arena Hero มาแล้วใช่ไหม อืม เอออันนี้คือความโหดอันนี้คือความโหดของเมอร์ลินอีกอย่างด้วยนะครับก็คือ มันมี cap เลือดนั่นเองเนาะเมื่อกี้ดัต ulti มาก็จริงนะครับทำให้เมอร์ลินไม่ตายนั่นเองเนาะก็ก็เป็น cap เลือดนั่นแหละ ต่อให้เป็นมหาเทพก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับ ก็เมอร์ลินก็จะชนะไปโดยปริยาย ชิวๆอ่ะ
怖い。
ฟาวดินก็ไม่เท่าไหร่หรอกโอ้ จิ้มทีเจ็ดแสน
怖いか？
โอ้เฮีย น้องเก่งว่ะ
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
มหาเทพฟาวดินไม่รอดแล้วครับมหาเทพฟาวดินเอ้ยนี่คนเนี่ยเนี่ย เฮ้ยมิลินกลับมาอีกแล้ว <laughs> ผมนึกว่าผมจะไม่เจอหน้ามิลินแล้วนะพอพอเมอร์ลิน LR มามิลินกลับมาอีกแล้วอ่ะ แม่งเป็นเป็นทีม one turn kill อีกแล้วเว้ยอ่ะเดี๋ยวเราหาทีมนางฟ้าหน่อยแล้วกัน โอ้โห กูอยากจะเชื่อทำไมพวกมึงเล่นแต่ฟาวดินกันเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่คิดจะเล่นในอื่นเลยเหรอ นางฟงนางฟ้าทีมวงทีมมาน่ะ มึงเอาแต่ฟาวดินอย่างเดียวเลยเหรอ กูอยากจะเชื่อ <laughs> ไม่คิดจะเล่นในอื่นบ้างเหรอเพื่อน แม่งเอาแต่ฟาวดินอย่างเดียวเลยโอ้โห
これはどうだ？
จิ้มแรงจัดนะครับทีมมนุษย์ใส่ยอนฮีวากลับมาไหมครับ เนี่ยตัวแรงกันขนาดนี้นะครับ น้องแอนใส่เซตอะไรดีครับผมน้องแอนใส่เซตเลือดไปก่อนก็ได้ครับผมตอนนี้ ไม่มีตัวกลางใส่อะไรแทนได้ไหมครับผมใส่ได้หลายตัวเลยครับทีมไม่ระบุมีเยอะมาก นี่สินะพลังแห่งโลลิคอน <laughs> over damage ตัวมหาเทพไหมครับเนี่ยเราต้องมาแพ้ฟาวดินอะไรอย่างเงี้ย เล่นแต่ฟาวดินกันแก้ไง อ่าที่เมอร์ลินไม่ตายเพราะมันมี cap เลือดนะครับ โอ้
真の炎
จะลองทีมนางฟงนางฟ้าหน่อย ล็อกซี่ใส่อาวุธอะไรดีครับ ล็อกซี่ใส่ โอ้โห ล็อกซี่ ล็อกซี่ทำสองเซตครับ ล็อกซี่ไว้ ไว้ใส่เป็นตัวประสาน ทำเซตโจมตีไว้เป็นตัวประสาน แล้วก็ทำเซตเลือดไว้ก็ได้ครับ อีกตัวหนึ่ง มันจะมีสองตัวครับ แต่ว่าถ้าเรามีตัวเดียวทำ ทำเซตโจมตีไว้ครับ เพื่อเป็นตัวประสานแล้วก็เป็นตัว damage ครับ การาเนมาครับ การาเนมาช่างมันเลยครับ เอ้ย มหาเทพแค่ไหนก็แพ้พารินอยู่ดีว่ะ โอ้ เจอทีมเดียวกันอย่างนั้นเหรอ อ่ะ มาทีมเดียวกันครับผมมา ถ้างั้นผมลอง ผมลองหมู่สองไปเลยก็ได้นะ ทดสอบความแรงของเมอร์ลินนะครับ ตามด้วยปิดด้วยมิลินแล้วกันนะ
これはどう
โอ้โห
これはどうだ。
โอ้ยเก็บเกลี้ยงเลย โอ้โห เก่งจริง คือเก่งครับ เก่งเมอร์ลินมาเก่งจริง damage damage เอาเรื่องเลย เจอบ่อยก็เข้าร่วมไหมครับผม ไม่เอา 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 ไม่เข้าร่วมอยู่แล้ว โอเค มา นะ ใครอยากให้ลองตัวอะไรทีมอะไรลองบอกมาได้นะครับนะ อันนี้ก็ผมพยายามหาทีมนางฟ้าดูก่อนแล้วกันนะ ทีมนางฟ้าหายไปไหนไม่รู้นะ debuff เกมแม่งแรงจัดแรงเวอร์แรงจริง ต้องทำแล้ว <laughs> เอาว่ะ
怖い。
แรง ขอเจอทีมนางฟ้าหน่อยได้ไหม ถ้าเจอหลบครับ เจอหลบก็ชิบหาย <laughs> แรงกว่าลิมารุอีก ดูมีเอกลักษณ์ดีนะครับ แต่ผมเพิ่งดูพี่สั่นเสียงนะครับ อืม อ่ะ มา ลองเล่นดูนะครับนะ นี่เจอทีมนางฟ้าเหมือนกันนะ แน่นอนเจอทีมนางฟ้าเหมือนกันนะครับผม ติดเชื้อไปก่อน แล้วก็สายฟ้านะครับ สาม เขาเรียกนะ โจมตีหมู่สามใบไป ติดเชื้อไปประสานทวีคูณ โอ้โห สี่แสน แล้วก็ Twin Magic ไปหนึ่งที ตามด้วยมิลินปิดฉาก อื้อหือ โอ้โห <laughs> มันกลับมาแล้วเพื่อนๆ มันกลับมาแล้วเว้ย ทีม One Turn Kill มันกลับมาแล้วเว้ย ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามิลินเนี่ย มันจะอยู่ได้นานขนาดนี้นะ แล้วก็มันยังอยู่ตลอดไป <laughs> ชิบหายแล้ว ตัวประสาน ตัวประสาน ตัวประสานอะไรอ่ะ อุปกรณ์อยู่ บู๊โจมตีแบบขั้นสุด พวกอาหารที่กินเอาทองให้ซื้อได้เลยไหมครับ ได้ครับผม ซับสี่เป็นคามิล่าดูครับ ซับสี่เป็นคามิล่าเขียวหน่อยครับผม ได้ครับผม จัดไป อ่ะ เอาเมอร์ลินโจมตีไปนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าเมอร์ลินค่อนข้างที่จะ damage แรงอยู่แล้วนะ
怖い。
โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอพี่
怖いか？
ไอ้เหี้ย คือผมก็ผมก็รู้แหละว่ามันแรงแต่มันไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ <laughs> ค้อนมันไว้ใช้สำหรับการตีบวกเพิ่มอะครับ และมิลินก็กลับมา meta อีกครั้งนะครับ <laughs> โอเคเจอทีมฟ้าอีกรอบนะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับผมเราติดเชื้อไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill นะครับที่ยาวโคตรๆนะครับ Twin Maximum Magic ไอ <laughs> Electro Spear ไปตามด้วยมิลินปิดท้ายนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่ามิลินจะกลับมาอีกรอบ <laughs> ตามด้วยสายฟ้าช็อตหมู่ไป แล้วก็มิลินปิดท้ายอีกรอบหนึ่งนะ เรียบร้อยครับผมเก็บหมู่อีกรอบนะ ต้องบอกว่าถ้านัทไม่มีฟื้นคืนชีพเนี่ยตายไปแล้วนะเฮีย meta มิลินกลับมาอีกรอบ <laughs> ไม่นะกูไม่เคยคิดเลยว่ามิลินมันจะอยู่ได้นานขนาดนี้
今よ。
โอ้ยก็เนี่ย
メリオダス。
แล้วเมอร์ลินมี cap เลือดด้วย ตีไม่ตายอีก โอ้โห เรียบร้อยครับ แล้วประเด็นคือเวลาเราใส่เจ้าตัวของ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 แกมมามาเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันติดสายฟ้าไง ซึ่งทำให้โลดัสเนี่ยแตกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเจาะโลดัสด้วยซ้ำไปเนาะ และแน่นอนครับผมนะ เราปิดท้ายสวยๆด้วยเมอร์ลินแน่นอนนะ ธนูมานาไปก่อน
怖い。
โอ้โหเฮียเปลี่ยนเป็นคามิล่าแม่งตีเกือบสองล้านเลย
怖い。
โอ้ยเฮีย
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
สรุปกันหน่อยแล้วกันนะครับ สรุปของ เมอร์ลิน LR นะครับ เป็นตัวที่เก่งนะ เป็นตัวที่ support เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เพิ่ม damage เพื่อนร่วมทีมได้ แค่ยืนเฉยๆก็สามารถเพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของมันแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตายยากเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครจะทันหรือเปล่านะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเมอร์ลินฟื้นฟูอยู่ <laughs> ด้วยความที่น้องนะครับมี cap เลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ว่าจะตียังไงก็ตามแต่ถ้าเลือดยังไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังสามารถยืนได้เรื่อยๆนะ โอเคครับผม และแน่นอนครับ การที่จะเล่นเมอร์ลินให้ได้ประสิทธิภาพเนี่ยยังไงก็ต้องมี เอช อาร์ เพิ่มด้วยนะ เพราะว่า เอช อาร์ ของเขาเนี่ยจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้เวลาตีศัตรูที่มี debuff เนี่ยจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเล่นเมอร์ลิน LR ต้องทำ เอช อาร์ ด้วยนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่สนุกนะ เป็นตัวที่เล่นได้หลาย comp แล้วก็หลายทีมมากในในไม่ระบุเนาะให้โหดเลย ถ้าถามว่าคะแนนให้เท่าไหร่ PVP ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลย